เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม Channel StepPLAY นะครับแล้วก็อยู่ในเกมมือถือ Samkok MOE นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะแนวทางให้กับผู้เล่นใหม่นะครับเพราะช่วงนี้เห็นมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นกันค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับการแนะนำจริงๆมันก็เป็นการรีวิวซะมากกว่านะครับเพื่อที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้ทราบว่าเอ้ยระบบนี้มันเป็นยังไงมันทำอะไรได้นะครับอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคนะครับเรามาเริ่มกันที่อะไรก่อนดีก็เริ่มกันที่ระบบการรบกันเลยดีกว่านะ เข้ามาใน map ครับสำหรับระบบการรบเนี่ยหลายคนน่าจะงงนะเพราะผมเล่นช่วงแรกผมก็งงเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรวะนะครับ <laughs> คือแผนที่มันแบบยั่วเยะยั่วแยะแล้วก็มันมีแยกไปตามซอกซอยอะไรเยอะมากนะครับคือมันเป็นระบบแบบแผนที่ที่เรียกได้ว่าทำสงครามกันแบบยึดเมืองอะอารมณ์คือแบบสงครามยึดเมืองกันนะครับซึ่งทีนี้มันก็มีแบบว่าพวกฝ่ายอื่นนะครับมายึดเมืองเรากลับได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นผู้เล่นคนอื่นนะครับมาโจมตีแบบยึดเมืองเรานะครับซึ่งเขาก็จะมีการยึดเราบ้างไปบางเมืองนะครับเราก็ต้องไปทำการโจมตีกลับโจมตีสู้หรือตั้งการป้องกันอะไรก็เป็นต้นนะครับแล้วก็การที่เราบุกตีเมืองไปเรื่อยเนี่ยก็จะเป็นการยึดเมืองไปเรื่อยๆนะครับก็หลังจากที่เรายึดเมืองแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของระบบพวกแบบยศนะครับนี่ระบบยศก็จะเป็นการเพิ่ม stat ต่างๆให้กับพวกขุนพลของเรานะครับนี่ครับก็มันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเมืองที่ยึดได้นะนอกจากนั้นเราก็จะมีระบบรายได้ของเมืองได้ด้วยนะฮะ ระบบรายได้ของเมืองก็อารมณ์คือแบบถ้าเคยเล่นเกมแนวแบบเขาเรียกว่าไงแนว Total War นะฮะมันก็มีระบบแบบพวกยึดเมืองแล้วก็จะได้พวกแบบภาษีตามเมืองนั้นมาเก็บภาษีมานะครับเราก็จะได้ตังค์พวกนี้มาเรื่อยๆนะครับเขาจะมีรายละเอียดบอกในหน้านี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการจัดการเมือง การจัดการเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการอัพเมืองอะไรนะแต่ว่ามันคือการเอาทัพอะเอากองทัพที่เรามีอะไปใส่เพิ่มมาเพื่อเป็นการป้องกันนั่นเองนะครับแล้วก็การบุกรุกนะครับบุกรุกก็เป็นบุกรุกคนอื่นนั่นแหละนะครับเหมือนที่คนอื่นมาบุกรุกเราอะนะครับก็ประมาณนั้นโอเคซึ่งจริงๆแล้วระบบนี้เป็นระบบที่สนุกมากๆเลยนะมันมีการโจมตีไปหรือโดนโจมตีกลับมาบ้างอะไรเงี้ยมันใช้ความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยแม่งโดนคนอื่นโจมตีมาว่ะอะไรเงี้ยแบบนะครับมันตื่นเต้นดีสนุกดีนะครับตรงนี้ผมชอบนะตรงนี้โอเคจบระบบการรบไปนะครับเรามาในส่วนของโหมดอื่นๆกันบ้างครับโหมดอื่นๆที่เพื่อนๆต้องจับตามองเลยก็คือระบบกาชาปองจริงๆแล้วมันไม่ต้องเป็นโหมดที่แนะนำก็ได้แต่ว่าผมแค่อยากเอาเปิดกาชาให้ดู <laughs> นะผมขอเปิดกาชาให้ดูนะแค่นั้นเอง
私の無知が恋行くわよ。
<laughs> โอเคดูกันครับนี่หน้ากาชาเป็นยังไงอื้อชอ
お主、
อือหือ
綺麗な女ほど信用してはいけないわ。
เดี๋ยวกันนะนี่ตัวใหม่ปะเนี่ยเยนซี เฮ้ยเหมือนเป็นตัวใหม่เลยน่าใช่นะเยนซีน่าเป็นตัวใหม่นะครับถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้หน้าปกปะ เอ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 ไม่มานะครับต้นฮก
未知の全てが人を待ち受けさせる。
ตัวไหนไม่รู้นะฮะเอสอ่ะโอ้โหไม่มีเลยนะครับโอ้โหนี่แซงจริง อ้าวไม่ใช่ว่ะเยนซีไม่ใช่ตัวหน้าไอ้นี่อ่ะ <laughs> เฮ้ยตอนผมมองเป็นตัวนี้เป็นตัวไอ้นี่นะเยนซีนะครับโอ้แย่เลยนะฮะ ตาถ่วงจริงเลย โอเคก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนอื่นก็มีกาชาอาวุธด้วยนะครับนี่ ค่อนข้างที่สำคัญนะกาชาอาวุธนะฮะซึ่งไอ้เจ้าเต่าทองเนี่ย
天気を伺う術。我が計算通り。
มันใช้แยกกับไข่ทองคำนะไข่ทองคำเนี่ยเอาไว้สำหรับการเปิดกาชาปองกับตัวละครนะแต่ว่าพวกเต่าทองเนี่ยเอาไว้สำหรับการมาเปิดแบบสุ่มพวกอาวุธอุปกรณ์พวกนี้นะผมลองสุ่มให้ดู ปึ๊บ อย่างนี้ครับเป็นต้น ก็จะได้วัตถุดิบแบบสำหรับการอัปเกรดพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์มาแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ให้เรามาเปลี่ยนเพื่อเลื่อนขั้นอะไรอย่างนี้ก็เป็นต้นนะฮะโอเคต่อมาก็ระบบหลักๆก็อีกอย่างนึงคือระบบทัพหลวงนะครับระบบทัพหลวงนี่เป็นระบบที่เรียกได้ว่ามีแผนการจัดทัพได้ด้วยนะโดยการจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบทัพนะครับจะต้องมีเจ้าม้วนคัมภีร์พวกนี้นะครับในการปลดแผนกลยุทธ์ต่างๆนะเราต้องไปหา drop มาแล้วก็หาวัตถุดิบมาปลดมันนั่นเองครับก็จะได้แผนทัพแบบหลากหลายรูปแบบแล้วก็มีความสามารถในการเพิ่ม status ต่างๆนะครับให้ด้วยนะฮะนี่ก็จะแตกต่างกันไปตามแผนตามทีมอะไรอย่างนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นระบบทหารนะครับระบบทหารนี่ก็เป็นแค่เหมือนกับพวกลูกกระจอกที่แบบจะคอยช่วยเรา support อยู่ในสนามนั่นเองนะครับจริงๆแล้วมันเป็นพวกที่ตายง่ายสุดเลยนะ <laughs> อยู่ก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายนะครับนี่ก็เป็นแค่พวกทหารสนับสนุนนั่นเองนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรนะครับต่อไปก็เป็นรถลบนี่ก็อยู่หลังสุดเลยซึ่งค่อนข้างจะ ทางพังยากตายยากเพราะว่าอยู่แนวหลังแบบไกลโคตรๆแล้วก็จะมีระบบพวกระบบกิลด์ของเกมนี้เรียกได้ว่าแบบยิบย่อยมากไม่รู้อะไรไปอะไรนะคือแบบมันละเอียดมันเยอะมากครับตรงนี้ <laughs> ผมขอข้ามไปแล้วกันนะเพราะว่าระบบกิลด์เนี่ยผมไม่ค่อยได้จะเข้าไปเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วผมเนี่ยจะเล่นทุกเกมแล้วจะไม่ค่อยสนใจระบบกิลด์เท่าไหร่นะครับจะแบบเอ้ยชิวๆกับระบบกิลด์ไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปสนใจกับพวก arena หรือว่าพวกการฟาร์มตัวละครแบบนั้นมากกว่าเพราะว่าเวลาเล่นของผมเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากสำหรับการเล่นเกมแต่ละเกมนะ ต่อไปก็เป็นระบบ arena นะครับก็จะมีหลากหลายแบบเลยนะครับก็จะมี arena แบบไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีแบบ arena แบบ1-1นะฮะก็จะมีแบบโอ้ยอดขุนศึกนะครับอันนี้ต้องเปิดตอนเวล48นะผมยังไม่ถึงนะมันไปไกลเหมือนกันแล้วก็มีระบบสงครามกิลด์แล้วก็มีบุกรุกนะครับก็ไปโจมตีชาวบ้านนั่นเองเพื่อเอาวัตถุดิบอะไรพวกนี้มานะครับแล้วก็มีระบบเหมืองลึกลับนะครับอันนี้ผมยังไม่เปิดยังไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วจะมีอะไรนะของรางวัลเราสามารถที่จะดูด้านใต้ได้นะครับว่ามีของรางวัลอะไรบ้างปะ แต่อันก็ล้ำค่าอยู่นะก็ใช้ได้เลยเรามาดู arena กันหน่อยนะครับนี่เฟิร์ฟขึ้นไปผมก็ไต่ขึ้นไปพอจะสูงแล้วนี่ครับอีกไม่กี่ครั้งก็จะขึ้นเป็นพวกจักรพรรดิแล้วข้างบนแล้วนะฮะก็พยายามไต่ขึ้นไปอยู่นะครับ โอเคเราจะมาลองทดสอบให้ดูนะครับหาคนที่มีพลังเยอะๆหน่อยก็เป็นคนนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่ามาลองดู พึบ
皆さんが元気になれるようにもっと頑張るよ。
ลุยครับ มา CN ปิ่นแก้ว เจอครับโอ้โหดูโอ้ฝั่งเราสบายครับ ดูดิฟันทีแบบฟาดเข้าไป
大域共鳴。
อือหือคือค่าพลังของพวกตัวละครผมนี่มันไปไกลนะมันประมาณแบบเป็นหมื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
私の使命よ。
怖いものなんてないわ。
เรียบร้อย นี่ครับลักษณะการสู้ใน PVP ก็จะอารมณ์ประมาณนี้เลย เอ้า
昇降爆弾。
เรียบร้อยจ้า หมดมองไปซะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นการโชว์ให้ดูนะครับก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะต่อไปก็เป็นพวกดาบโบราณอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกับว่าอัพแล้วก็จะเพิ่มพวก status ให้กับพวกขุนพลของเรานะครับแบบทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะแล้วก็มีพวกอะไรเนี่ยพระราชวังนี่ก็มีพวก achievement ความสำเร็จต่างๆแล้วก็พวกยศ นะครับแล้วก็มีอาวุธเทพอาวุธเทพนี่ก็เหมือนกับอันเมื่อกี้คล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม status ให้กับพวกขุนพลของเราทั้งหมดเลยเหมือนกันนะฮะนี่อัพไปก็จะเพิ่มให้เรื่อยๆเพิ่มให้เรื่อยๆเพิ่มให้เรื่อยๆอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็โหมดอีเวนต์อีเวนต์นี่ผมชอบอันแรกมากสุดเลยนะฮะอย่าลองเล่นให้ดูอันแรกก็เป็นแบบคนป่าแดนใต้คือมันแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ
私は山の
แบบ
娘。でも私を捕まえることはできないよ。
ประมาณ หมุนในตู้เนี่ยแล้วก็ให้สีมันตรงให้อะไรมันตรงนี้นะครับเราสามารถกดหยุดได้ ปึ๊บ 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 <laughs> เฮ้ยได้ทองมาว่ะ ยอดเยี่ยมครับจุดพลุเลย อีกครับจัดไป เป็นโหมดที่สนุกนะผมเล่นทุกวันแล้วผมรู้สึกว่าเป็นโหมดที่สนุกดีนะฮะอันนี้ ปึ๊บ มันก็ลุ้นดีอะนะครับ ชอบ โอเคมาอีกรอบหนึ่ง ตั้งแต่เล่นมานี่ผมเคยได้แค่2อันแบบเรียงนะอีกอันนึงคือเฉียดอีกแค่นิดเดียวเองนะครับ เนี่ยผมจะบอกหมุนมั่วๆนะแบบรีบๆกดอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> เพราะว่าตาเรามองไม่ทันอะนะครับแต่ที่มองแล้วกดคือยังไงก็ยาก ใครเคยกดได้อะไรอย่างงี้ใครเล่นแล้วใครกดได้อะไรพวกนี้แบบเหมือนกัน3อันก็บอกเลยนะครับต่อไปก็เป็นแบบปกป้องบัลลังก์คือแต่ด่านแต่ละโหมดมันไม่เหมือนกันนะดูดิคือคุณมาที่อันที่อีเวนต์อะแต่ว่าอีเวนต์ไม่เหมือนกันสักอันนะอันนี้ก็เป็นการโจมตีถล่มเพื่อเอาพวก drop ไอของพวกนี้ นะครับแล้วก็พิชิตชัยก็เป็นการแบบตะลุยด่านเพื่อที่รับรางวัลไปเรื่อยนะครับแบบเคลียร์ไปก็ได้พวกเศษพวกนี้เห็นไหม นี่เนี่ย แล้วก็มีการปะทะบอสนะครับก็สู้กับบอสแหละนะฮะ อันนี้ไปเปิดตามเวลานะครับอันนี้ แล้วก็มีปะทะขุนพลต้องเปิดเลเวลก่อนผมยังไม่ถึงนะแต่ก็มีแบบฝึกไม่สิ้นสุดอันนี้ผมรู้คืออะไรแต่ว่าเวล55เนี่ยนะฮะก็ต้องรอไปยาวๆนะครับแล้วก็ฝึกฝนทัพนะครับ ก็เป็นการต่อสู้กับพวกแบบฝ่ายง้อฝ่ายจกฝ่ายพวกนี้ก็เขาเข้าไปสู้แล้วลองกวาดล้างดูนะครับก็จะได้พวกแบบของรางวัลมาอย่างเช่นอันเนี้ยนะฮะอันเนี้ยมันคือวัตถุดิบในการอัปเกรดไอ้พวกอาวุธเทพอะไรของเรานั่นเองนะครับนี่ของรางวัลสามารถดูได้จากข้างล่างนี้เลยนะครับว่ามีอะไร
君のそばにいるよ。
drop บ้างเหมือนเดิมต่อไปเรามาดูในส่วนของระบบขุนพลกันบ้างนะครับนี่ ระบบขุนพลนะครับก็ นอกจากจะเป็นการอัปเกรดต่างๆให้กับขุนพลแล้วนะครับแบบอัพดาวอัพสีขอบให้อัพเลเวลให้พวกนี้นะครับอัพดาวก็ต้องใช้เศษแบบเดียวกันนะครับมาเศษเนี่ยสามารถจะฟาร์มได้ตาม map นะครับแล้วก็ระบบอัพ skill นะครับนี่ ก็บวกไปนะครับนี่อะไรอย่างนี้นอกจากอันนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของพวก costume ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาให้ดู พวก costume เลย
さあ、この戦、俺が終わらせてやる。
นี่ครับ เป็นระบบ costume ที่สวยงามมากสำหรับเกมนี้ผมชอบมากเลย นี่ อาจจะแบบมันจะอาจจะเป็นด้านอย่างนี้นะอาจจะ <laughs> เพราะว่าต้องเล่นในมือถือแล้วแบบมุมจะแบบเป็นแนวตั้งนะครับดู นี่เลยนะฮะ โหน่ารักเชียวๆแต่ละตัว ใช้ได้แหละ มีเยอะครับในเกมนี้นะฮะผมว่า costume เกมนี้สวยมากๆเลยแหละคือแบบเรียกว่าชอบอะนะฮะ นี่เพราะว่าไอ้ตัวต้นฉบับนี้สวยกว่า น่ารักกว่าเยอะ บางตัวก็จะ งามๆมีบางตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เหมือนโบอาแฮนค็อกเลย โคตรเหมือนอะบอกเลยว่าแม่งโคตรเหมือนนะบอกเลย นะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้นะฮะ แล้วก็มีระบบหลักๆก็พวกอัปเกรดพวกอาวุธอุปกรณ์การจัดทัพก็ระบบหลักของเกมนี้ก็เป็นการแบบ combo กันเลยครับนี่เป็นเซต combo ที่ว่าเอาตัวละครแบบคู่กันตัวละครที่มีเขาเรียกว่าไงมีความแบบเข้ากันมีอะไรนะมีอะไรโชคชะตาแบบเดียวกันอะนะฮะเอามารวมทีมกันอะมันก็จะสามารถที่จะปลดล็อกความสามารถพิเศษหรือว่า skill แบบแปลกๆใหม่ๆให้ได้ด้วยนะอันนี้ครับอันนี้คือเซต combo ที่ผมเอาตัวละครเนี่ยจัดตี้พวกนี้แล้วนะมา6ตัวละครเนี่ยลงในปาร์ตี้เดียวกันครับผมได้เซต combo มาทั้งหมดประมาณ6อันเลยนะฮะนี่อย่างแจ่มนะครับโอเคหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนการรีวิวในพวกของโหมดต่างๆในเกมแล้วก็พวกระบบต่างๆของในเกมนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็ชื่นชอบนะครับสามารถที่จะกดติดตามช anel ของ StepPLAY ไว้ให้ผมได้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถจะไป Download Game นี้ได้จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวในครั้งหน้าเราจะมีไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ออกมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ